รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีปีใหม่ครับต้อนรับเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบเอ็ด กับรายการแสงธรรมของสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยครับ วันนี้เราจะไปร่วมแสดงความยินดีกับบราเดอร์มาร์ติน ประทีปโกมลมาศโอกาสฉลอง แปดสิบ ปีแห่งพระพรที่วัดนักบุญหลุยส์มารีกรียองเดอมงฟอร์ตมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญวิทยาเขตสุวรรณภูมิครับ วันนี้ที่วัดนักบุญหลุยส์มารีกรียองเดอมงฟอร์ตมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญวิทยาเขตสุวรรณภูมิเต็มไปด้วยผู้คนจำนวนมากนะครับที่พร้อมใจกันมาร่วมแสดงความยินดีโอกาสฉลอง แปดสิบ ปีแห่งพระพรภราดามาร์ติน ประทีปโกมลมาศอธิการบดีกิตติคุณมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญและอดีตนายกสมาคมสภาการศึกษาคาทอลิกแห่งประเทศไทยนะครับโดยพิธีบูชาขอบพระคุณวันนี้พระคาร์ดินัลมีชัยกิจบุญชูเป็นประธานครับ ภราดามาร์ติน ประทีปโกมลมาศหรือที่เรามักเรียกท่านสั้นๆจนติดปากนะครับว่าบราเดอร์มาร์ตินท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ครับท่านเป็นผู้มีคุณูปการต่อการศึกษาคาทอลิกในประเทศไทยเป็นอย่างมากทั้งผลงานทางการศึกษาและการพัฒนาสถาบันการศึกษาที่มีคุณภาพทั้งระดับประเทศและระดับสากลคุณธรรมนะครับที่จะต้องควบคู่ไปกับวิชาการรวมทั้งวิสัยทัศน์อันกว้างไกลที่ท่านมีต่อการศึกษาของพระศาสนจักรคาทอลิกในประเทศไทยครับบราเดอร์มาร์ตินท่านพูดอยู่เสมอนะครับว่าถึงแม้จะไม่มีโอกาสได้บวชเป็นพระสงฆ์แต่ขอเพียงแค่ได้รับใช้พระก็พอแล้วท่านไม่เคยท้อต่อการทำงานนะครับเพราะว่าท่านได้ร่วมมือกับพระทำให้ทุกคนได้มารู้จักพระส่วนชีวิตนักบวชของท่านก็มั่นคงสม่ำเสมอด้วยการสวดภาวนาและร่วมในพิธีบูชาขอบพระคุณ และถึงแม้ครอบครัวของท่านจะไม่ได้ร่ำรวยนะครับแต่พอท่านได้มาเป็นนักบวชพระก็ทรงตอบแทนท่านในโลกนี้เป็นร้อยเท่าทวีคูณต้องขอบคุณพระนะครับที่ทำให้ท่านไม่ต้องยากลำบากเพราะบัดนี้พระองค์ทรงประทานให้ท่านแล้วในโลกนี้ โอกาสนี้ขอเชิญพบกับคุณพ่ออนุชาชัยเดชครับ
ครับสวัสดีครับผมอยู่กับ Brother มาร์ตินนะครับอธิการกิตติคุณของ เอ แบค สวัสดีครับ Brother
สวัสดีครับ
วันนี้เราได้มีโอกาสดีที่จะมาพูดคุยกับ Brother นะครับในประเด็นที่เราเห็นว่าน่าจะเป็นสาระประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมนะครับเพราะคิดว่าตลอดระยะเวลา แปดสิบ ปีที่ Brother ได้ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมไทยของเรา แล้วก็ทำงานมากมายนะครับมีประสบการณ์มีสิ่งที่ฝากไว้ให้กับลูกหลานแล้วก็การศึกษาไทยนะครับ Brother ครับหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นนี้ Brother คิดว่ามัน ได้ได้มาจากไหนครับ
ได้มาจากศาสนาเนี่ย
ครับ
ศาสนาคาทอลิก ซึ่งผมเอง เมื่อก่อนนี้ก็ เกิดมาเป็นชาวพุทธ
ครับ
แล้วก็ คุณพ่อเนี่ยอยากให้ผมเรียนที่โรงเรียนคาทอลิก จึงได้พาผมมาฝากไว้ที่ เซนต์คาเบรียล ให้มีชีวิตอยู่กับคุณย่า คุณย่าก็ ทันที ก็ให้ผมทำตนเป็น เป็นคริสต์คาทอลิก ปลุกให้ตื่นไปวัดแต่เช้า กลางคืนก็ คุณย่าก็เอาพระคัมภีร์มาอ่านให้ฟัง พระคัมภีร์ที่คุณย่าอ่านให้ฟังเนี่ย เป็นเรื่องสนุก ชอบมาก จึงทำให้ผม เป็นเด็กนักเรียนเชี่ยวชาญ ด้านการตอบพระคัมภีร์ เวลา ไปเรียนหนังสือที่เซนต์คาเบรียลเนี่ย เรื่องเขาก็ มักจะเอารูป พระคัมภีร์มาอ่านอธิบายให้ฟัง และผมมักจะแย่งเพื่อนตอบ เพื่อจะอวดว่ารู้ดีกว่า ก็ทำเช่นนี้มาเรื่อยๆ จนกระทั่ง ผมเอง ก็ อยากจะรับศีล อย่างคนอื่นเขาบ้าง แต่ก็รู้ตัวว่า ยังไม่ล้างบาป ตอนนั้น อายุสิบห้าแล้ว ผมเลยไปหา ซิสเตอร์ ที่คอนแวนต์ ที่เด็กนักเรียนชอบเรียกว่า ครูฤทธิ์ เป็น บอกผมว่า หนูอยากได้รับศีลนะ มาได้เลย ครูจะสอนให้ ผมก็ไปเรียนคำสอน กับซิสเตอร์ แทบทุกวัน เพื่อเตรียมตัว จะรู้ศาสนา และ ได้รับศีลล้างบาป และสุดท้ายก็ได้รับศีลล้างบาป วันนั้นเป็นวันที่ดีใจมากที่สุด เพราะว่า ไม่เคยรู้ว่า ศีลล้างบาปนั้น จะทำให้เรา มีความสุขเป็นลูกของพ่อ ลูกของพระเจ้า
ครับนั่นนั่นแสดงว่าสิ่งที่ ทำให้ Brother ทำงานประสบความสำเร็จเป็นที่ยอมรับนับหน้าถือตาจนถึงปัจจุบันนี้ก็เพราะเป็นคาทอลิกนั่นเอง ใช่ไหมครับ
มาจากศาสนา
มาจากศาสนาครับ
ทำไมจากศาสนา เมื่อผม รับศีลแล้ว หลังจากนั้นไป ก็อยู่ที่ม ขึ้นมแปดแล้ว มีบราเดอร์ชวน ให้มาบวช ผมก็รู้ว่า ยินดีไป เพราะ ครูฤทธิ์ก็บอกว่า เป็นพระสงฆ์ไม่ได้ เพราะว่า พ่อแม่ ยังไม่ใช่เป็น คริสเตียน ก็เลยบอกไม่เป็นไรหรอก รับใช้พระได้ก็พอแล้ว ที่ตัดสินใจมา มาบวชก็เพราะว่า เพื่อให้คุณพ่อนะ ได้กลับใจ ให้คุณแม่ได้กลับใจ
ครับ
ผมก็ ไปบวช ได้เรียนหนังสือต่อไป และสุดท้ายก็ ไปอยู่ที่อินเดีย เรียนตัวเตรียมตัวเป็นนักบวช
ครับครับอยากฟังทัศนคติเรื่องการศึกษาของบราเดอร์บ้างนะครับเราก็ได้ข้อมูลว่าอีกไม่นานเราจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับ งานวิจัยบางงานก็บอกว่าการศึกษาไทยนี่ก็ ตกต่ำนะครับสู้เขาไม่ได้ เวลาประเมินหรืออะไรต่างๆในฐานะที่บราเดอร์ก็เป็นนักการศึกษาคนหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ได้รับการยอมรับในทุกแวดวงอยู่แล้วนะครับบราเดอร์มีทัศนคติเรื่องการศึกษาไทยยังไงครับในปัจจุบันมันตอบโจทย์ชีวิตหรือมันจะสู้เขาได้ไหมยังไงครับ
อ๋อ เรื่องนี้ จะพูด เข้าตัวเองก็ได้
ครับ
คือ เขาประกาศกันมาว่าการศึกษาไทย ในอันดับที่แปด ซึ่งผมไม่ค่อยเชื่อ คนไทย เรียนเก่ง แต่คนเรียนเก่ง และ โรงเรียนดีๆมันมีมีน้อย เมื่อ ผมเป็น เลขาธิการของการศึกษาแคทอลิก ผมก็มี มีโอกาสไปประชุมต่างประเทศ เยอะ เป็นต้น ไปประชุมที่ องค์การยูเนสโกเนี่ย ที่ปารีส เป็นต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อย เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เป็นปีสำคัญมาก เพราะเป็นปีนั้นที่องค์การยูเนสโกประกาศ คำแถลงการณ์ชื่อว่า Learning to be Apprendre à être หนังสือพูดถึงเรื่อง การปฏิรูปการศึกษา ของโลกใหม่หมด โดยเน้นมาเรื่องของ learning to be เรียนเพื่อชีวิต ในข้อนั้น ผมได้หลายๆอย่างมามากมาย เวลากลับมาเมืองไทย ก็แบ่งปัน กับพวกของเราของฝ่ายคาทอลิก แล้วก็เวลาประชุมกับกระทรวงศึกษาธิการ ก็จะมี ไอเดียไปเสนอ และต่อมา องค์การยูเนสโกก็ประกาศใหม่ เสาหลักสี่ประการของการศึกษา ที่สำคัญ คือ learn to know เรียนเพื่อรู้ learn to do เรียนเพื่อทำให้เป็น เรียน to live together เรียนเพื่อมีชีวิตอยู่ ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีสันติ Learn to be เรียนเพื่อชีวิต ไอเดียเหล่านี้ ได้มาแล้ว แล้วก็มา เผยแพร่ ที่เมืองไทย รัฐบาลไทยก็ส่ง ผู้แทน ไปประชุมที่ยูเนสโก ที่นั่นเอง ผมก็สังเกตว่า ฝ่ายรัฐบาลก็รู้สึกแปลกว่าเห็นผมอยู่ที่นั่น ตอนหลังเขาจึงทราบว่า ฝ่ายคาทอลิกนี้ มีโอกาสอยู่ไปทั่วหมด เช่น องค์การ ผู้สภาผู้ปกครองและครูของโลก ก็อยู่ด้วย เพราะฉะนั้น จากยูเนสโกเนี่ย จิตใจผมรู้ว่า อะไรเป็นอะไร ว่าเมืองไทย เรียน เด็ก สู้ไม่ได้ อาจจะเป็นความจริงในแง่ที่ว่า เด็กนักเรียน ที่เรียนดีเนี่ยมันมีน้อย แล้วก็ เด็กไทย แต่ความจริง เด็กไทยเราก็เดี๋ยวนี้ เริ่ม ขี้เกียจไม่ขวนขวาย ที่จะเรียนเรื่องวิทยาศาสตร์ เรื่องคณิตศาสตร์ เรื่องภาษา ไม่ขวนขวาย สู้ เพื่อนบ้าน ในบางแห่งไม่ได้ แต่ว่า โดยทั่วไปแล้ว เราสู้ได้ ถ้ารัฐบาล ตั้งงบประมาณพอสมควร พอเพียง และ รัฐบาล มีครู ที่พร้อมจะสั่งสอน อย่างตัวอย่างเช่น สิงคโปร์นะ เมื่อสิบปีก่อน เมื่อตอนคอมพิวเตอร์เริ่มเข้ามาใหม่ๆคือในวงการสอน เมื่อตอนที่ Digital Library มีช่วยกันสอนอย่างนั้น ครูของเขาเอง เขาประกาศเลย ภายในปีนี้ ทุกคน ที่เป็นครู ประถมมัธยม ต้องใช้คอมพิวเตอร์เป็นให้หมด แล้วผมก็ไปดูเขาจริงไหม ว่าสิงคโปร์ประกาศ ก็ไปดู เห็นจริง จริงยังไง ผมก็ถาม ครูบอกว่า เขา ตั้ง เกณฑ์ไว้อย่างนี้ เราต้องหาที่เรียน คอมพิวเตอร์ซึ่งเขามีให้อยู่แล้ว เรียนเองปฏิบัติเอง และเอาไปใช้กับที่โรงเรียน ทำอย่างนี้ทุกคนหมด ทั่วสิงคโปร์ พร้อมกันหมด ไอ้คำว่าทั่วสิงคโปร์เนี่ย ทำให้เรานึกถึงตัวเราเองเราเสียเปรียบ เพราะ เรามีไม่ครบ มีแต่คนบางกลุ่มได้โอกาสเข้าถึง อีกหลายกลุ่ม เข้าไม่ถึง เพราะฉะนั้น เราจะว่าเราแพ้เขา ก็แพ้กันตรงนี้ ผมจึง กับฝ่ายแคทอลิกเรา เราต้องไม่ยอม เราต้องมุมานะ ที่จะ ให้การศึกษาอย่างถูกต้องต่อไป
ครับ
ฝ่ายแคทอลิกจึงได้ลงมือศึกษาไง เช่น เรื่องเอกลักษณ์ เป็นต้น และของเราไม่ต้องมีอะไรมากมาย เมื่อพูดถึงเอกลักษณ์ ของการศึกษาแคทอลิกแล้ว แล้วก็ดูจากสังคายนาบริการที่สอง บท Declaration ถ้อยแถลงนั้น ที่สำคัญมาก ที่มีชื่อว่า Gravissimum Educationis การศึกษาแคทอลิก มีนิยาม ให้หมด และในนิยามนี้เอง มีอยู่ตอนหนึ่ง ซึ่งพวกเรารู้สึกแปลกใจมาก ก่อนหน้าวาติกันที่สองนี้ เราไม่พูดถึงเรื่องนี้ แต่พอประกาศ แถลงการข้อนี้ ของปีหนึ่งหกหกห้า เรารู้สึกทันที ดังนั้นพูดว่าการศึกษา ที่จะให้แก่เยาวชน เรียนนั้น ต้อง เน้นเรื่องของ อิสรภาพส่วนบุคคล และเสรีภาพส่วนบุคคล มิฉะนั้น จะไม่ใช่เป็นการศึกษาที่แท้จริง อันนี้ ไม่เคยมีใครในเมืองไทยประกาศอย่างนี้ แต่ศาสนจักร ได้ประกาศ เพราะ ศาสนจักรเข้าถึง องค์การยูเนสโก ประกาศมาชัดเจนว่าการศึกษา ต้องเน้นเรื่องนี้ เสรีภาพ ส่วนบุคคล แล้วก็ การ ร่วมมือ โรงเรียน เป็นแหล่งแพร่ธรรม โรงเรียน เป็นแหล่ง ที่ ให้ ความสว่างความรู้ แก่เด็ก
ครับไปได้ครับ ปัจจุบันเนี่ยสภาการศึกษาคาทอลิกซึ่งก็ ไปได้ก็เป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับคำว่าอัตลักษณ์ก็ดีหรือว่า สิ่งที่เราจะต้องมีจุดยืนของความเป็นโรงเรียนแคทอลิกเนี่ยครับไปได้ไปได้มีข้อแนะนำยังไงหรือว่าเท่าที่ประเมินสถานการณ์แล้วคิดว่าไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้วหรือว่าอยากที่จะเสนอแนะประเด็นไหนเป็นพิเศษไหมครับเกี่ยวกับการศึกษาคาทอลิกในในปัจจุบัน
โอ้ยถูกต้องมาก เป็นต้นในปีสองปีนี้เอง ฝ่ายวิชาการของ แคทอลิกเรา ได้ เล่นเรื่องนี้ เรื่องอัตลักษณ์เอกลักษณ์ เป็นต้น ถึงพริกถึงขิง เล่นยังไง เพราะว่า สันตะปาปา ปีโอที่สิบเอ็ด ใน encyclical ของพระองค์ ที่เขียนมานะ บอกการศึกษา ต้องมีเป้าหมาย ที่เน้นเรื่อง The last ends of man จุดหมายปลายชีวิต เป็นเป้าหมาย คือคนเราเกิดมาทำไม มีชีวิตอยู่เพื่ออะไร ตายแล้วไปไหน Last end of man อันนี้ พวกคาทอลิกต้องทราบ เพราะฉะนั้น เราต้องเขียน มุ่งจุดมุ่งหมายการศึกษา โดยมีจุดเหล่านี้ เน้นจุดอย่างนั้น มาถึงตัว Declaration กฤษฎีกา ที่บริการที่สองประกาศประกาศ ก็ยิ่งแน่ชัด ขึ้นใหญ่ ว่าการศึกษา ต้อง ให้เด็กมีอิสรภาพ ในการเลือก personal choice personal freedom ศาสนาจักรไม่เคยประกาศอันนี้มาก่อน แต่ยุคใหม่นี้ เหมือนศาสนาจักรจะรู้ว่า ต้องเตรียมตัวให้เยาวชน enjoy personal choice personal freedom จึงจะ เป็นการศึกษาสำหรับมนุษย์ ที่สมบูรณ์
มาจนถึงวันนี้ครับก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะครับมีคนนับหน้าถือตาพูดถึงบราเดอร์มาร์ตินก็แหมเหมือนไม่มีใครไม่รู้จักนะครับก็ทุกคนก็รู้จักในชื่อเสียงได้รับการยอมรับมากมายนะครับบราเดอร์แบบทำงานมาเยอะขนาดนี้ก็ต้องเจอปัญหาบ้างนะครับเคยท้อไหมฮะ
จะว่าเคยท้อก็ อาจเป็นไปได้ แต่ยิ่งทำยิ่งสนุก รู้สึกสนุก เพราะว่า ได้ร่วมมือ กับพระเจ้า สร้างอะไรสักอย่างหนึ่ง ทำสิ่งที่ ถือว่า เป็นของสำคัญ ให้ทุกคนรู้จักพระองค์ ก็ ไม่ย่นย่อท้อถอย ไม่เคย ท้อใจ เพราะมันเป็นชีวิตที่สนุก ทำแล้ว ชอบทำอย่างนั้น
ครับ ก็คิดว่า ตลอดระยะเวลาที่ได้คุยกันนะครับก็ได้ข้อคิดมากมายเป็นข้อคิดที่ไม่ใช่เพียงแต่ว่าเรื่องที่เราเป็นปรัชญาชีวิตเท่านั้นเองแต่ยังเป็นสิ่งที่ตลอดระยะเวลา แปดสิบ ปีบราเดอร์ก็ได้พิสูจน์มันให้เห็นจริงด้วยชีวิตของบราเดอร์เองนะครับก็คิดว่าเรา คงจะได้รับสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็เราคงจะได้ข้อคิดที่ไปปรับใช้ในชีวิตของเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณบราเดอร์นะครับ ขอบคุณครับบราเดอร์แล้วก็
สวัสดีครับ
ขอให้สุขภาพของบราเดอร์แข็งแรงนะครับแล้วก็อยู่กับพวกเราไปนานๆให้ข้อคิดแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับพวกเราต่อไปครับ
ขอบคุณครับบราเดอร์มาร์ติน ประทีป โกมลมาศและคุณพ่ออนุชาชัยเดช สัปดาห์หน้าพบคำตอบชีวิตนะครับ สัปดาห์ถัดไปเรากลับมาชมแสงธรรมกันได้ใหม่ วันนี้ขอให้มีความสุขกันที่สุดเดี๋ยวเราไปพบกันที่วัด สวัสดีครับ
พระวรสารโดยนักบุญเปโตรเนี่ย ได้บอกชัดเจน เมื่อ อัครสาวก เปโตรถามพระองค์ว่า และพวกเราจะได้อะไรไป มาตอบแทน พระองค์ก็ตอบว่า เจ้าจะได้ ชีวิตในโลกหน้า และ ผลตอบแทนเท่า ร้อยเท่าทวีคูณในโลกนี้ เพราะฉะนั้น จึงขอบใจพระ ที่ให้ผม ไม่มีความลำบากเลยเพราะว่าพระองค์ให้ ให้อยู่แล้วเดี๋ยวนี้